สวัสดีครับ วันนี้จะมา สอนเทคนิคการวางเป้านะครับ ซึ่งการวางเป้านะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ว่าหลายคนเนี่ยมองข้ามครับ คืออยากจะบอกว่าการวางเป้าเนี่ย มีผลต่อการ ยิงเยอะมาก นะครับ ยิ่งเราวางเป้าดีการยิงก็จะยิ่งดีไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคการวางเป้าแล้วกันนะครับ จะสอนทั้งเทคนิคการวางเป้าของสไนแล้วก็ วางเป้าปืนกลแล้วกันครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ ชอบอันนี้ก่อน เรามาดูกันที่ การวางเป้าที่ผิดก่อนนะครับ การวางเป้าที่ผิดนะครับ อันดับแรกเลยผู้เล่นใหม่ จะวางเป้าไว้ที่พื้นครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับ แล้วเวลาเจอศัตรูก็จะค่อยขึ้นมายิง อย่างนี้ แล้วก็เวลาเดินก็จะอย่างนี้ครับ เดินไปไหนก็แล้วแต่ก็จะอย่างนี้ตลอด แล้วก็ขึ้นมายิง ซึ่งแบบนี้เอาจริงๆผิดนะครับ ไม่ถูกต้องไม่ควรทำตามต่อมาก็จะระดับ ผู้เล่นปานกลางครับ เวลาเขาวางเป้าก็จะวางแบบ ระดับหัวคือจะไม่มองพื้นละ จะมองระดับตัว แต่ก็ยังตั้งเป้าลอยอยู่ครับ คือแบบสมมติมองเอเราก็ยังตั้งเป้าอย่างนี้อยู่ อย่างนี้ครับ ตั้งเป้าตลอด คือแบบ ตั้งเป้าลอยครับ ไม่ได้เล็งไปที่ศัตรูครับ อย่างนี้ครับ เดี๋ยวลองไปดู A shot กันแล้วนะครับ ว่าเวลาตั้งเป้าลอยเป็นยังไง ตั้งเป้าอย่างนี้ครับ ตั้งเป้าลอย อย่างนี้ครับ คือตั้งระดับหัวก็จริง แต่ว่าไม่ได้เล็ง คือเล็งไปที่กำแพงอะครับ มันไม่ถูกต้องครับ ตั้งเป้าลอย นะครับ ต่อมาระดับผู้เล่น player ชั้นสูงนะครับ ก็จะตั้งเป้าแบบตรงที่ศัตรูจะ peek ออกมาครับ จะตั้งเป้าประมาณนี้ครับ ตรงที่ศัตรู peek ออกมานะครับ เนี่ยครับ ผมจะไปเล็ง A ลองนะครับ เราเกิดปุ๊บ เราจะไปเล็ง A ลอง จะเล็งประมาณนี้ครับ คือจะไม่ตั้งอย่างนี้แล้ว ตั้งที่ศัตรูจะออกมาครับ นะครับ จะไม่ตั้งเป้าลอยแล้ว นะครับ จะเช็คตรงนี้ก็อย่างนี้ครับ คือจะไม่ตั้งอย่างนี้นะ จะตั้ง ตรงที่ศัตรูจะออกมาครับ แล้วเวลาเช็ค ผู้เล่นระดับเริ่มต้นก็จะอย่างนี้ อย่างนี้ ระดับปานกลางก็จะอย่างนี้ เซอร์เช็คตรงนี้นะ ปานกลางก็จะอย่างนี้ ไม่มีโอเค คือมันเสียเปรียบนะครับ ไม่ควรทำอย่างนี้ คือเราควรจะตั้งเป้าอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ควรแบบพลิกอย่างนี้เลย พลิกตัวอย่างนี้เลย จะได้เปรียบกว่าเยอะ นะครับ เช็คหลังประตู แล้วก็เช็คตรงนี้ปุ๊บปุ๊บ แล้วก็พลิกมาอย่างนี้เลย คือเราต้องเช็คตรงนี้ก่อนนะ ว่ามีเปล่าอยู่ที่รถปุ๊บ ไม่มีปุ๊บ แล้วก็พลิกมาตรงนี้เลย คือไม่ควรพลิกมาแค่นี้นะครับ มันจะเสียเปรียบ เราควรจะแบบพลิกมาตรงๆเลย โอเคเนาะ แล้วก็ การวางเป้าอีกอย่างนึงครับ ก็คือว่าเคยมีปัญหาไหมครับ คือผมเมื่อก่อนมีปัญหามากเลย ว่าแบบ สมมุติเราจะกันเอลองอย่างเงี้ย เราควรจะวางเป้าแบบชิดกำแพงเลย หรือว่าแบบวางห่างออกมานิดนึง อะไรอย่างเงี้ย คือผมแนะนำนะครับว่าเราควรจะแบบวางห่างออกมานิดนึงดีกว่า เข้าใจไหมครับ คือไม่ควรชิดอย่างนี้ ควรจะวางห่างออกมานิดนึง เพราะว่าเวลาศัตรูมันพีคครับ สมมุตินะครับ พีคออกมายิงปุ๊บ ปุ๊บเนี่ยนะ มันก็พีคออกมายิงอย่างเงี้ย คือมันมาถึงปุ๊บมันก็ตรงนี้เลย กว่าจะยิงทันก็ตรงนี้แล้วอะ ถามว่าเวลาย่องมาใช่ไหม มันก็จะพีคช้าใช่ไหม แล้วก็ยิงตรงนี้ทันใช่ไหม คือเราถ้าเกิดเขาย่องมาใช่ไหม เราตั้งเป้าตรงเนี้ย เราก็แค่สวัดมานิดเดียวเอง คือมันทันอยู่แล้ว เพราะมันช้า แต่ถ้าเกิดมันเร็วอะ ใช่ไหม เราตั้งเป้าอย่างเงี้ย ก็สะบัดมาอย่างเงี้ย มันเร็ว มันก็ ไปไหนเราก็ไม่รู้อะ เราควรจะตั้งเป้าไว้สักตรงนี้นะครับ ตรงนี้ คือแบบให้มันเผื่อมันพีคออกมานิดนึง ไม่ควรจะชิดเกินไป หรือว่าห่างเกินไปนะครับ ควรจะแบบพอดีพอดีนิดนึงอะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรสงสัยก็เพิ่มเติมก็ถามเข้ามาแล้วกัน ต่อมาการตั้งเป้าออฟ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตั้งเป้าปืนกลเนี่ย ควรจะตั้งเป้า ตั้งเป้าระดับหัวนะครับ ระดับหัวไปตลอด เห็นไหมครับ ระดับหัวไปตลอด คือจริงอยากจะลองเสกบอทมาดูนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวเปลี่ยนเวิร์กช็อปเอา นี่ครับ ตั้งเป้า ส่วนวิธีการตั้งเป้า op นะครับ วิธีการตั้งการวางเป้า snipe นะครับ เราไม่ควรวางระดับหัวเหมือนเมื่อกี้ เราควรจะเล็งระดับตัวครับ แล้วก็ควรจะออกมาหน่อย อย่างนี้เผื่อมัน peek ครับ ถ้าเกิดเล็ง A long ก็คงประมาณระยะนี้ โอเคนะครับ ยิง A long ก็ระยะประมาณนี้ คือเผื่อมาหน่อย ยิง A short ถ้าเกิดเราอยู่ตรงกู๊ดเราก็ควรประมาณนี้นะครับ ไม่ควรห่างไป ไม่ควรใกล้ไป หรือว่าสูงไปอะไรอย่างนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันยืนอย่างนี้ก็ ต้องวัดใจสวัสดขึ้นมานะ ถ้ามันยืนบนกล่องนะ แต่ถ้าเกิดตามหลักแล้วมันก็จะออกมาตรงนี้ถูกต้องไหมล่ะ เราก็ควรแบบ ไม่ห่างไปไม่ใกล้ไปเราควรมาประมาณตรงนี้นะครับ ระดับตัวพอดี ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ ออกมานิดนึงประมาณนี้ ตั้งเป้าไว้ประมาณนี้ ออกมาก็ยิงพอดี โอเคนะครับ ต่อไป แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตั้งเป้าระดับหัวยังไง เดี๋ยวผมจะเปิดเวิร์กช็อปอีกอันนึงแล้วกัน จะได้รู้ว่าเวลาเนี่ยครับฝึกอันนี้ครับ เราจะได้แบบ ตั้งเป้าไว้ระดับหัวตลอด ปืนกลนะครับ เราต้องตั้งเป้าไว้ระดับหัวตลอด แล้วก็ snipe ครับ เราต้องตั้งเป้าไว้ระดับตัว แต่ถ้าเกิดเล่น Scout ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนนะครับ ว่าอยากจะตั้งหัวหรือตั้งตัว คือถ้าแม่นจริงๆอ่ะ เล่น AWP แม่นจริงก็ เอ้ย เล่น Scout แม่นจริงก็ตั้งที่ หัวได้เลยดีกว่า แต่ถ้าเกิดเล่นไม่แม่นก็ตั้งไว้ที่ตัวก่อนละกันนะครับ แล้วแต่คน ของผมก็ตั้งไว้ที่ตัวครับ เพราะผม ให้มันเจ็บพอ ไม่เน้นให้มันตาย นะครับ เข้ามาที่เวิร์กช็อปนี้นะครับ แล้วก็ เอ๊ะ มันยืนนิ่งทำไงวะ อันนี้ ก็คือตั้งเป้าระดับหัวนะครับ กดอันนี้2ที ใช่ปะไม่ใช่ นี้ กด2ทีเห็นนะครับ เราจะตั้งเป้าไว้ที่ระดับหัว คือระดับหัวนะครับ มีระดับเดียวนะครับ นี่ครับ ไม่ว่าจะใกล้ หรือไกล เราก็ตั้งเป้าไว้ที่ระดับเดียวกันตลอด เพราะว่าไม่ว่าจะใกล้หรือไกล มันมีผลต่อระดับของหัว เข้าใจไหมครับ คือเราจะตั้งไว้ที่ระดับนี้ตลอด เวลาเราตั้งเป้า เวลาเช็คก็ อะไรอย่างเงี้ย เวลาแบบพลิกมายิงก็ตั้งเป้าไว้ที่ระดับหัวตลอด อย่างเงี้ยครับ คือไม่วางไว้ที่พื้นนะครับ เราตั้งเป้าที่ระดับหัวตลอด ก็จะมาฝึกที่เวิร์กช็อปนี้ แล้วก็เปิดอันนี้แล้วกันนะครับ มันจะได้มีเส้นบอกว่าตรงไหนระดับหัว แล้วก็ฝึกยิงครับ ครับ ตั้งเป้าที่ระดับหัว นะครับ ตั้งไว้ระดับหัวตลอด ตอนแรกอาจจะยังไม่ค่อยชินครับ เดี๋ยวฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็จะตั้งไว้ที่หัวเองครับ ผมก็ฝึกอย่างนี้นะครับ มาแล้ว600ตัว ฝึกทุกวัน ก็วันนี้ก็มีที่จะสอนแค่นี้แล้วกันครับ ถ้าเกิดว่า มีอะไรสงสัยก็ คอมเมนต์มาครับ หรือไม่ก็ ทักเฟซมาก็ได้ครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ